สวัสดีพี่น้องคนรักสับปะรดสีทุกท่านนะครับ และก็ผู้ที่สนใจทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะมาอัปเดตความสวยของสับปะรดสีในสวนให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ แล้วก็ผู้ที่เข้ามาชมใหม่ได้ชมนะครับสวนสับปะรดสีนะครับสวนนี้ตั้งอยู่ที่บ้านตำบลคลองไผ่อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมานะครับ ช่วงนี้ก็ฝนตกลงมาโปรยปลายลงมาเกือบทุกวันเลยนะครับ ที่โคราชนะครับ ก็สร้างความชุ่มฉ่ำให้แก่ต้นไม้ดอกไม้นะครับ โดยเฉพาะสับปะรดสีครับทุกคน อันนี้เลี้ยงไว้ใต้สแลน หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคน สวยงามมากเลยครับ สีกำลังมาทุกต้นเลยนะครับ ทุกคน ดูความสวยงามเขาครับ เป็นมุมเดินออกกำลังกายมุมจิบกาแฟและสับปะรดสีอย่างดีเลยนะครับ ทุกท่านครับ ก็อัปเดตให้ทุกท่านได้ชมนะครับ ใครที่เข้ามาใหม่ยังไม่เคยเห็นสับปะรดสีนะครับ ก็เข้ามาชื่นชมได้นะครับ เป็นไม้เลี้ยงง่ายนะครับ ดูแลง่ายครับ ทุกคนนี่ครับ อันนี้ก็เป็นอัปเดตสวนล่าสุดนะครับ ก็จัดตกแต่งนะครับ ทางเดินเข้าชมง่ายนะครับ นี่ครับทุกคนสีสันสวยงามมากๆครับ อันนี้ก็จะวางไว้บนชั้นวางยกสูงนิดนึงนะครับ เพื่อให้เขาดูเด่นสง่าขึ้นมานะครับ ตรงนี้ก็จะมีโต๊ะแตงโมนะครับ เอาไว้นั่งจิบกาแฟและสับปะรดสีนะครับ หรือว่าถ่ายรูปเซลฟี่ครับทุกคน ก็จะมีแบบปลูกใส่ในอะไรนะฝาพัดลมนะครับ ที่ไม่ใช้แล้วอย่างนี้นะครับ รวมมิตรเลยครับทุกคนก็สวยงามมากเลยครับ แล้วก็จะมีสับปะรดอากาศนะครับ air plant นะครับทุกคนยูเลนเซียเนาะเขาเรียกนี่ครับ ก็กำลังงอกงามครับทุกคน สีสันกำลังมาเลยครับทุกคนดูครับ สวยงามทุกต้นเลยครับทุกคน เพราะว่าแดดจ้าครับช่วงนี้ แดดแรงฝนดีครับ ไม่ต้องรดน้ำเลยช่วงอาทิตย์นี้นะครับ เพราะว่าฝนตกทุกวันนะครับพายุเข้าประเทศไทยนะครับโคราชก็มีฝนนะครับ ก็เย็นสบายเลยนะครับ ทุกคนนี่ครับให้เพื่อนๆดูอัปเดตล่าสุดนะครับ ทุกคน ต้นไม้ก็จำนวนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ แทบจะไม่มีที่วางแล้วนะครับ ต้องบอกเลยนะครับ ใครที่เป็นสาวกสับปะรดสีนะครับ ลงเข้ามาในวงการนี้แล้วนะครับ ท่านต้องเตรียมที่วางต้นไม้เยอะๆนะครับนี่ครับ ท่านก็จะขยายพื้นที่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ทุกท่านนี่ครับ ทุกคนมุมนี้ก็จะเป็นมุมไม้สะสมนะครับ สีสันสวยสวยครับทุกคน เพราะว่ามุมนี้ได้ทั้งแดดเช้าและแดดบ่ายครับทุกคนนี่ครับ ตรงนี้ไม่มีอะไรมาบังเลยนะครับ เราจะได้แดดทั้งวันนะครับ สีก็เลยสวยงามมากเลยครับ นี่ครับทุกคนทุกคนครับ มีแต่ต้นสวยๆทั้งนั้นเลยดูครับ เป็นสีสันธรรมชาติจริงๆเลยนะครับ ไม่ได้แต่งแต้มอะไรเลยนะครับ ทุกท่าน อันนี้ก็ ยกเอาวางไว้บนชั้นนะครับ บนโต๊ะเก่าที่ไม่ได้ใช้แล้วนะครับ ก็มาจัดอย่างนี้นะครับ ด้านหลังก็จะเป็น เคราฤาษีนะครับ ทุกคนมีเคราฤาษี อย่างนี้เลยนะครับ ทุกคน นี่ครับ นี่ นี่ดู รอบๆสวนนะครับ ก็จะอยู่ประมาณ หนึ่งงานกว่าๆนะครับหนึ่งงานหรือสองงานไม่แน่ใจครับ ประมาณนี้ไม่เยอะนะครับส่วนผม ก็ปลูกเป็น งานอดิเรกนะครับ ทุกท่านนี่ครับ พวกนี้ก็จะเป็นไม้สะสมครับ ทุกคนสีสวยสวยครับนี่ สวยงามมากเลยครับนี่ครับ ไม้สะสม ฟอร์มสวยๆครับทุกท่าน นี่ครับ นี่ ลายสวยมากเลยครับทุกคน สีก็สวยสวยครับ นี่ครับ ก็จัดตรงนี้เป็นมุม กาแฟนะครับ ทุกคนโต๊ะปิกนิกนะครับโต๊ะเก้าอี้ แคมป์นะครับเก้าอี้แคมปิ้งครับทุกคนนี่ครับ ก็จะมานั่งดื่มกาแฟกันตอนเช้าทุกวันตรงนี้นะครับ ทุกคน นี่ทำเป็นมุมชิวๆอย่างนี้นะครับ เป็นไอเดียนะใครที่ ยังหาไอเดียจัดสวนนะครับ ก็ดู ไอเดียไปปรับใช้ได้นะครับท่านใดที่สนใจอยาก จะสั่งซื้อสับปะรดสีนะครับ ไปลองเลี้ยงนะครับ ประดับสวนอย่างผมนะครับ ก็สามารถ ที่จะสั่งซื้อได้นะครับ เดี๋ยวจะให้ ไอ ดี ไลน์ ไว้อยู่ใต้คลิปนี้นะครับ ให้ท่านทักมาได้นะครับ นี่ครับ นี่ก็เป็น สวนนะครับสับปะรดสีของผมนะครับ ทุกท่านครับ นี่ และล่าสุดนะครับ ก็ได้ติดไฟโซลาร์เซลล์ไว้นะครับ อยู่ด้านบนนี่ครับ ทุกท่าน ให้แสงตอนกลางคืนเขาอีกนะครับ ก็จะตรงนี้รู้สึกว่าเขาได้แสงตอนกลางคืนสีก็สวยขึ้นด้วยนะครับ ทุกคนนี่ครับเป็นไฟโซลาร์เซลล์นะครับ ทุกคน ไฟโซลาร์เซลล์ พลังงานแสงอาทิตย์ครับสว่างทั้งคืนเลยนะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้อยู่ใต้คลิปนี้นะครับนี่ครับไฟโซลาร์เซลล์ ขนาด ยี่สิบ ดวงนะครับ ทุกคน ขนาด ยี่สิบ ดวง ความยาว สิบ เมตรครับ สว่างมากๆครับทุกคน แนะนำเลยนะครับ ผมจะสั่งมาอีกอยู่นะครับ เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ ใครสนใจเข้าไปกดลิงก์สั่งได้นะครับ ไฟโซลาร์เซลล์นะครับ ทุกคน ทนทานมากครับ มีรับประกันหนึ่งปีด้วยนะครับ ทุกคนครับ ดีงามครับ โอเคครับ นี่ก็ อัปเดตสวนสับปะรดสีให้ทุกท่านได้รับชมนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ผมด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ ในคลิปหน้านะครับ อยากชมเกี่ยวกับคลิปอะไรนะครับ อยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้ วิดีโอนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปให้ท่านชมนะครับ ตามที่ท่านอยากจะรับชมนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ ในการรับชมคลิปและพักผ่อนอยู่บ้านครับ สวัสดีครับ